สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของหูฟัง Saramonic Gamesmonic SR-BH60 เป็นหูฟังเกมมิ่งแบบ True Wireless ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเกมเมอร์หรือนักกีฬา e-sport นะฮะหูฟังตัวนี้เนี่ยเขามีค่า latency น้อยมากแค่ 60 millisec เท่านั้นเอง แล้วก็ในชุดของเขาเองเนี่ยจะมีเป็นตัวเคสมาให้นะครับ ซึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้สวยงามมากนะครับ ตัวเคสเนี่ยหล่อสมกับเป็นหูฟัง gaming gear แล้วก็เห็นหน้าตาแบบนี้นึกถึงหุ่นกันดั้มสวยงาม รวมถึงว่าเวลาที่เราเปิดกล่องมาเนี่ยเขาจะมีไฟวิ่งแค่เปิดกล่องก็พร้อมลุยในเกมแล้วฝาปิดของเขาเนี่ยจะเป็นระบบแม่เหล็ก ซึ่งอันนี้แน่นหนาแข็งแรง และเวลาที่ปิดเนี่ยเขาก็ปิดได้แบบกระชับมากนะครับ ให้ความรู้สึกดีทั้งตอนปิดและก็ตอนเปิด ด้านหลังของตัวเคสเนี่ยจะมีพอร์ตเป็น USB-C สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ในเคสของเขาสามารถชาร์จหูฟังให้ใช้งานได้ถึง 17 ชั่วโมง รวมถึงว่าถ้าเราชาร์จหูฟังเต็ม เราจะใช้งานได้อีก 7 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น 7 บวก 17 ใช้งานหูฟังกันได้แบบยาวๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องของแบตเตอรี่หมดนะฮะ ตัวหูฟังเองเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันมีไฟบนตัวหูฟังด้วย แล้วก็หูฟังของเขานะครับ มียางมาให้นุ่มใส่สบาย แทบไม่รู้สึกเวลาที่เราใส่แถมกระชับมากๆ คือจะใส่ออกกำลังกายก็ได้ การเสียงรอบข้างก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ในชุดของเขาเองก็จะมียางสำรองมาให้อีกหนึ่งชุดเป็นยางขนาดเล็กก็เลือกเปลี่ยนได้ให้พอดีกับหูของเรา นอกจากนั้นเขาก็จะมีแถมซองผ้ามาให้เป็นซองผ้าอย่างดีฮะสวยงามเลยทีเดียว ซึ่งเวลาที่เราเก็บนะฮะตัวซองผ้าตัวนี้ก็จะช่วยกันตัวเคสของเราไม่ให้เป็นรอย เพราะว่าหน้าตาเคสสวยขนาดนี้เราคงไม่อยากจะให้มันมีรอย หรือว่าไปขีดข่วนกาอะไรครับ หูฟัง Gamesmonic BH60 จะเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธนะฮะ เป็นบลูทูธ 5.0 ซึ่งเราใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าการเชื่อมต่อเขาทำได้ง่ายมาก แค่ pair ครั้งแรกกับตัวเครื่องของเราแล้วที่เหลือเวลาจะใช้งานเปิดกล่องขึ้นมาตัวหูฟังก็พร้อมใช้งานแล้ว คือเขาจะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติกับอุปกรณ์ที่เราเคย pairing กันเอาไว้ แล้วก็เชื่อมต่อซ้ายขวาให้เองด้วย คือเวลาที่ยกขึ้นมาใส่ข้างซ้ายข้างขวาเขาก็เชื่อมต่อหูฟังให้เอง คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่เปิดกล่องแล้วก็หยิบหูฟังมาใส่ แค่นี้เขาพร้อมใช้งานแล้ว ระยะในการใช้งานเนี่ยนะครับ เราสามารถห่างจากอุปกรณ์ของเราได้ถึง 10 เมตร แถมความเสถียรในการจับสัญญาณเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง คือเวลาที่ใช้งานเนี่ยเดินไปเดินมาก็ไม่มีการหลุดหรือไม่มีการที่เสียงขาดขาดหายหายขึ้นมาให้เห็นนะครับ ตัวหูฟังเองเนี่ยเขาออกแบบให้มีความ ergonomic ก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่ หูฟังได้นานๆ โดยที่ไม่รู้สึกรำคาญหรือรู้สึกว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่หู น้ำหนักของหูฟังแต่ละข้างเนี่ยอยู่แค่ 5.5 กรัมเท่านั้นเอง น้ำหนักเบามากๆ คือใส่ไปแล้วแทบจะไม่รู้สึกเลย นอกจากนั้นตัวหูฟังยังกันน้ำเป็นระดับ IPX5 นะฮะ ใส่ออกกำลังกายใส่เล่นกีฬาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตัวหูฟังตัวนี้รองรับการทำงานได้สบายๆ เรื่องการใช้งานหูฟังบ้างนะ เวลาที่เราจะใช้งานอย่างที่บอกว่าแค่เปิดออกมาจากกล่องก็พร้อมใช้งานแล้ว หรือถ้าหูฟังเราเก็บเอาไว้นอกกล่องนะครับ แล้วเราจะเปิดหูฟังใช้งานเนี่ยเราก็แตะด้านข้างของเขาค้างเอาไว้ 2 วินาที ก็จะเป็นการเปิดหูฟังขึ้นมา หรือถ้าเราต้องการจะปิดนะครับ แล้วเราไม่ได้ใส่กล่องเก็บเนี่ยคือถ้าใส่กล่องเก็บหูฟังจะปิดให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่กล่องเก็บ เราแตะข้างๆหูฟังเอาไว้ 8 วินาทีเขาก็จะเป็นการปิดตัวหูฟังนะครับ หูฟังตัวนี้เขาจะสั่งงานด้วยระบบสัมผัส ซึ่งก็จะใช้วิธีการแตะด้านข้างของตัวหูฟังเป็นการสั่งงาน เวลาที่เราใส่เนี่ยเราก็สามารถที่จะแตะตรงนี้ได้เลยนะฮะ แตะข้างหูตรงนี้เนี่ย แตะ1ครั้งก็จะเป็นการเล่นเพลงนะฮะ คือปุ่มเพลงเนี่ยแหละ หรือถ้าแตะอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการหยุดเพลงนะครับ คือเราสั่งเล่นเพลงสั่งดูวิดีโอเนี่ยกด play กด stop ได้จากการแตะ1ครั้ง หรือถ้าเรามีสายโทรศัพท์เข้านะฮะ มีคนโทรเข้ามาเองเนี่ย แตะ1ครั้งก็จะเป็นการรับสาย แตะอีก1ครั้งก็จะเป็นการวางสาย หรือถ้าบอกว่าสายที่โทรเข้ามาเราไม่อยากรับนะครับ แตะหูฟังค้างเอาไว้ 2 วินาทีจะเป็นการ eject สายออกนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราฟังเพลงนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าเนี่ย เราก็แตะที่หูซ้าย 2 ครั้งนะครับ ถ้าต้องการที่จะ ย้อนหลังเราก็แตะที่หูขวา 2 ครั้งก็จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า แล้วก็เลื่อนเพลงไปข้างหลังครับ อีกฟังก์ชันที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะก็คือว่าหูฟัง BH60 ตัวนี้เนี่ยเขามีโหมดที่เรียกว่า Gaming Mode นะครับ ซึ่งเวลาที่เราเปลี่ยนไปที่ Gaming Mode เนี่ยจะมีค่า latency น้อยมาก การเปลี่ยนไปเป็น Gaming Mode ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะที่หูฟัง 3 ครั้ง ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนจาก Music Mode ไปเป็น Gaming Mode นะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนไปเป็น Gaming Mode เนี่ยไฟที่ข้างๆหูฟังก็จะกระพริบเป็นสีฟ้าจากที่เป็นสีขาว ซึ่งก็จะบอกว่าตอนนี้หูฟังอยู่ในโหมดของ Gaming เรียบร้อยแล้ว เรื่องเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นหูฟังที่ให้เสียงเบสหนักแน่นมาก เรียกว่าเสียงระเบิดเสียงตูมตามในเกมเนี่ยอารมณ์มาเต็มๆ มี driver ขนาดใหญ่ถึง 8 มิลลิเมตรตอบสนองความถี่เสียงตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์รวมถึงเสียงกลางและเสียงแหลมก็ทำออกมาได้ดี มี stage เสียงที่กว้างนะฮะแยกทิศทางเสียงเนี่ยทำได้ง่ายมาก คือจะเดินหรือจะยิงมาทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเวลาที่ฟังเสียงเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเสียงมาจากทิศทางไหน ซึ่งเสียงพวกนี้ก็คือเสียงแห่งความอยู่รอดในเกมของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะ นอกจากนั้นหูฟังเองเขายังมีระบบที่เรียกว่า DSP Noise Cancellation ให้มาด้วยเวลาที่เราพูดคุยเนี่ยก็จะได้เสียงที่ชัดเจน แม้จะอยู่ในที่ที่มีการรบกวนของเสียงค่อนข้างเยอะ นอกจากนั้นเนี่ยตัวหูฟังยังปรับเสียงได้เลือกได้ว่า จะใช้งานเป็นโมโนหรือสเตอริโอคือถ้าเราใช้หูฟังแค่ข้างเดียว เสียงก็จะออกมาเป็นโมโนนะฮะเขาจะรวมเสียงสองข้างเนี่ยออกมาอยู่ข้างเดียวให้ แต่ถ้าเราใช้หูฟังพร้อมกันสองข้าง ก็จะกลายเป็นเสียงสเตอริโอ เท่าที่ได้ลองใช้งานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่เอามาเล่นเกมสนุกมาก มี latency น้อย ให้เสียงคมชัด อารมณ์มาเต็มเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของการแยกทิศทางของเสียงเนี่ยทำได้ดีมาก คือเราหลับตาเนี่ยเราก็ยังแยกได้ครับว่าเสียงมาจากทิศทางไหน แทบจะเป็นแบบเสียงแบบ 3D เลย เสียงฝน เสียงเอฟเฟกต์ในเกมเนี่ยมาครบ นอกจากการเอามาเล่นเกมแล้ว หูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าจะเอามาฟังเพลงก็ถือว่ายังทำได้ดี ให้ stage เสียงที่กว้างนะฮะมีเบสหนักอยู่แล้ว เสียงกลางเสียงแหลมก็มีความชัดเจน หรือใครจะเอามาใช้คุยโทรศัพท์ ก็ทำงานได้เหมือนกัน รวมถึงพี่ใหญ่เอาเจ้าหูฟังตัวนี้มาใช้งานในการตัดต่อวิดีโอก็ยังตอบสนองงานได้ครับ หูฟังมีน้ำหนักเบาใส่สบายกันน้ำจะเอามาใส่เล่นกีฬาก็ไม่ต้องห่วงครับ แถมการใช้งานของหูฟังตัวนี้เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้งเขาใช้งานได้ถึง 7 ชั่วโมง ซึ่งก็เรียกว่าใช้งานได้แบบยาวๆนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบมากๆก็คือว่าหน้าตาของหูฟังแล้วก็เคสเท่สุดๆครับ อันนี้นี่เอาใจชาว gaming โดยเฉพาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone และก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ไปก่อนครับ สวัสดีครับ